伊扎里美杰里会马拉里姆帕切里。
อบูดาจาโนติปายันอวิปาฮืดาเลแม่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมเซลแบ็กโตต้าอินทนนท์นะครับจากติปาลาอูยาครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนไปดูงานแต่งงานของพี่ชายผมนะฮะ งานจะมีอยู่หนึ่งคืนสองวันนะครับ และนี่เป็นวันแรกของงานแต่งงานครับ และเราไปลุยกันเลย บ้านที่ผมกำลังจะเดินขึ้นไปจะเป็นบ้านของพ่อกับแม่เจ้าสาวนะครับ ก็จะมีแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมงานมานั่งพูดคุยหารือกันสนุกสนานกันเลยครับ ทั้งหน้าบ้านและก็ในบ้านครับผม ในบ้านก็จะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะเป็นบ้านไม้ไผ่ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ เจ้าบ่าวชื่อจารุ เจ้าสาวชื่อณแลนะครับ หลังจากที่ทักทายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มานั่งกินข้าวกับญาติๆนะครับ ไม่รู้ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ เท่าที่ดูก็จะมีแต่เมนูที่น่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ นาทีนี้ไม่สนอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ กินอย่างเดียวครับ รู้ตัวอีกทีว่าข้าวหมดจานแล้วครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ คนก็เริ่มจะมากันเยอะขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกและคืนแรกคนก็จะคึกคักหน่อยๆนะครับ เรามาดูบรรยากาศภายในบ้านกันดีกว่าครับ บรรยากาศภายในบ้านก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดกันนิดนึงนะครับ เพราะจะเจรจาสื่อสารกันถึงพิธีกรรมในค่ำคืนนี้ของการแต่งงานในครั้งนี้ครับ พี่ชายผมอีกคนก็เพิ่งเดินทางมาถึงครับ เดินทางไกลจากจังหวัดกำแพงเพชรกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคำสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ของปู่ย่าตายายกันดีกว่าครับ
这就没做主了，他这个在做，哎，这开路，这个这做，我不晓得。
เป็นคำสอนที่ดีมากๆเลยนะครับ สามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตคู่หรือว่าในชีวิตประจำวันของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บรรยากาศจากเดิมที่ตึงเครียดตอนนี้เริ่มผ่อนคลายขึ้นมาบ้างแล้วล่ะครับ เสร็จจากการประชุมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมายืนรอญาติๆกันตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไปบ้านปู่จานเพื่อที่จะขอทำพิธีแต่งงานครั้งนี้ในค่ำคืนนี้ครับ สิ่งที่ทุกท่านเห็นถืออยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าขันพิธีขอแต่งงานนะครับ พิธีนี้เรียกว่าพิธีต้มน้ำชาขอแต่งงานกับปู่จานนะครับ เพื่อให้ปู่จานได้รับรู้และจะมีญาติญาติทางฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมาเป็นสักขีพยานในการแต่งงานครั้งนี้ครับ เราเดินจากบ้านเมื่อกี้มาบ้านปู่จานไม่ไกลนะครับ แค่ห้านาทีก็น่าจะถึงแล้วนะครับ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านของปู่จานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของปู่จานหมู่บ้านแห่งนี้ครับญาติญาติทางฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็มารวมกันพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นสักขีพยานในการทำพิธีต้มน้ำชาขอแต่งงานในค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังคำสอนของปู่จางกันดีกว่าครับ
我这下个这副牙个个干啥了？
有有有个，
我我哈的那个牙个干啥了？
有有有有
嗯呀，
有有有有，过去。
呀，还
เราทำพิธีต้มน้ำชาเสร็จแล้วครับ และปู่จางก็ได้ดื่มน้ำชาที่ต้มแล้ว และทุกคนก็ได้ฟังคำอนุมัติขอแต่งงานจากปู่จางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เราจะเดินกลับไปบ้านของพ่อกับแม่เจ้าสาวกันครับ ระหว่างทางที่เดินกลับก็จะมีเด็กๆมาวิ่งเล่นถนนกันเต็มเลยครับ เด็กๆทำอะไรกันคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของขันพิธีของแต่งงานนะครับ ในนี้ก็จะมีชาที่ต้มเมื่อกี้ข้าวตอกกำไล แล้วก็เทียนไขครับ และก็จะมีแคนเป่าพิธีด้วยนะครับ หลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้ในการขอแต่งงานในครั้งนี้ครับ หลังจากที่ทำพิธีต้มน้ำชาขอแต่งงานเสร็จแล้ว ญาติๆทุกคนก็จะกลับมานั่งเล่นที่บ้านของพ่อกับแม่เจ้าสาวกันนะครับ สำหรับพิธีขอแต่งงานในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่สองของการแต่งงานครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับอบูดายาเมโนริป้าขอต้อนรับสู่วันที่สองของการแต่งงานของพี่ชายผมจะลุและพี่ณแลนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวข้างในบ้านกันดีกว่าครับ และผมก็ได้ถือซองการ์ดแต่งงานมาด้วยนะครับ เพื่อแสดงความยินดีในการแต่งงานของพี่ชายผมในครั้งนี้ด้วยครับ ดูเหมือนว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนี่จะนั่งรอผมอยู่แล้วนะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ เขานั่งรอแขก และผมก็ได้ยื่นซองแสดงความยินดีด้วยนะครับ ในนั้นไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือผมมาด้วยใจนะครับพี่เรามามัดมือเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวกันดีกว่าครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในการแต่งงานครั้งนี้ครับ และอวยพรให้ทั้งสอง จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้สุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนในการเริ่มต้นชีวิตคู่ใหม่ ขอให้รักกันนานๆนะครับ วันนี้ได้พาน้องชายขี้เรามาร่วมงานด้วยนะครับ เพราะทำงานที่เชียงใหม่ใกล้ๆนี่เองครับผมมัดมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเสร็จแล้วนะครับ เรามากินข้าวกันเลยดีกว่าครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ หิวมากๆเลยครับผมวันนี้มีเมนูใหม่ทำให้กินด้วยครับ มีลาบหมูทั้งดิบและคั่วไม่รู้ว่าจะง่วงหรือเปล่านะครับ วันนี้ครับทุกคน นอกเหนือจากลาบหมูแล้วก็จะมีต้มเนื้อหมูสไตล์อาหารพื้นบ้านบ้านดอยด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเขาก็ไปนั่งพักกันแล้วนะครับ และผมขออนุญาตนั่งพักด้วยอีกคนนะครับ หลังจากที่ทำพิธีผูกข้อมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จกันในช่วงเช้าแล้วนะครับ เรามาฉลองกันต่อที่วงหน้าบ้านกันเลยนะครับ ไปดูกันว่าจะสนุกสนานกันแค่ไหนนะครับ และมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาร่วมวงด้วยนะครับ งานนี้มีมันแน่นอนครับผมเรามาคอยดูกันครับ งานนี้เรามีแดนเซอร์เอวหวานโผล่มาด้วยนะครับ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับผมเต้นแป๊บเดียวมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปแล้วด้วยนะครับ ไม่ใช่ เอฟ ซี ที่ไหนนะครับ แต่เป็น เอฟ ซี ฝาแฝดของเจ้าสาวที่ชื่อว่าพี่นารานั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์และทีเด็ดที่สุดของงานนี้กันเลยดีกว่าว่าจะเด็ดสุดๆขนาดไหน เร็ว เร็ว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  เมมจะเต็มแล้ว เมมจะเต็มแล้ว เอาเร็ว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 เฮ้ย
ขออยู่เวลาตรงนี้ไว้ได้ไหมครับ รู้สึกคนดูจะชอบกันเหลือเกินนะครับกรี๊ดกร๊าดเหลือเกินเห็นแบบนี้แล้ว อือหือหวานชื่นบานตาเหลือเกินนะครับ แม้แต่ตัวผมเองที่เป็นช่างก้อนจนขาสั่นยืนถ่ายไม่ไหวอยู่แล้วครับ เป็นอะไรครับเขินหรือเปล่าครับเปล่าครับปวดฉี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆทุกคนครับ กับการแต่งงานใหม่ของพี่ชายของผมในครั้งนี้ครับ เจ้าบ่าวจะลุเจ้าสาวณแล เพื่อนๆทุกคนชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้พวกเรา สาม คนด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปของเราจนจบนะครับ ขอกล่าวคำว่าอบูดะยาขอบคุณและสวัสดีครับ